สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาจากกระนำหน้าสดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไปเจอแป้งตัวหนึ่งมาค่ะเลิศมากค่ะพบกับพอลิสต้าตัวนี้นะคะ คือแค่ packaging ก็จึ้งใจไม่ไหวแล้วนะคะ วันนี้จะมาลองให้ดูนะคะ ตอนแรกเปิดตลับมาตกใจมากนะคะ ไม่คิดเลยว่าแป้งสีนี้นะคะ เบอร์อย่างเราจะใช้ได้ค่ะ ก็เลยมาพิสูจน์ให้ดูนะคะนี่ค่ะตบลงไปเลยค่ะ อันนี้นะคะน้ำก็จะลงให้ดูแบบไม่ลงรองพื้นนะคะ ลงไปตอนแรกนะคะ เขาจะให้ feeling ที่แบบว่ารู้สึกว่าสว่างกว่าผิวเรานะคะ แต่พอลงไปสักพักค่ะ เดี๋ยวเนื้อมันจะเกลี่ยมันจะกลืนเข้าไปกับผิวเราเลยนะคะ อันนี้เทียบให้ดูสองข้างนะคะ ข้างที่ลงกับไม่ลงนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะน้ำจะลงรองพื้นนะคะ เป็นสีปกติของน้ำนะคะ แล้วก็จะลงแป้งให้ดูค่ะ อันนี้คือขอลงแบบอะไรที่มันเป็นเนื้อครีมก่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็จะลงแป้งนะคะ ดูใต้ตาน้ำนะคะ ทุกคน พอลงไปปุ๊บเนี่ย คือเนื้อมันละเอียดมาก แป้งละเอียดมากนะคะ คือใต้ตาเราคือแบบหายไปเลยนะทุกคน คือดูสิ คือแป้งแบบเนื้อมันนิ่มมาก มันนุ่มมากนะคะ แล้วก็พับเขาเนี่ยเวลาแบบมีความนิ่มมาก เวลาไปจุ่มน้ำนะคะ มันจะพองขึ้นแล้วมันก็จะแบบ ซับรองพื้นได้ซับแป้งได้ดีมากนะคะ เทียบให้ดูกันสองข้างนะคะ ข้างที่ลงรองพื้นกับไม่ลงรองพื้นทุกคนคือแบบมันจึ้งใจมากนะคะอะลองดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ อย่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่พอค่ะ ขอลบนะคะ ด้วย remover อีกครั้งหนึ่งออกไปก่อนนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ คือเทียบให้ดูสองข้างนะคะ ข้างที่แบบ ยังมีแป้งอยู่นะคะ กับข้างที่ลบออกไปนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น finish look ที่แต่งวันนี้นะคะ คือต้องบอกเลยว่าใช้แป้งตัวนี้นะคะแล้วแบบรู้สึกว่ามันคุมมันติดทนกันน้ำกันเหงื่อมากก็เลยพกออกไปด้วยนะคะ แล้วก็เติม1 matte นะคะ ระหว่างวันวันนี้ต้องบอกว่าอากาศร้อนมากๆนะคะทุกคนแล้วก็เติมไป1 matte นะคะสำหรับแป้งพอลิสต้าตัวนี้นะคะสาวๆคนไหนที่กำลังมองหาแป้งนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้จึ้งใจมากผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น finish look นะคะที่ใช้มาทั้งวันนะคะ แล้วก็แบบหน้านี่ตอนนี้คือดึกดื่นมากแล้วนะคะ คือเครื่องสำอางหน้าก็ยังแน่นอยู่เลยนะคะ ทุกคนใครที่มองหาแป้งอยู่ตัวนี้บอกเลยว่าต้องตามจ้า